สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง Sutthiwat Farm นะครับเนาะ มื้อนี้พามา เปิดราคาหน้าคอกอยู่นะครับเนาะ เปิดราคาหน้าคอกอยู่บ้าน หนองเห็นอม ตำบลสระสมิงอำเภอวารินชำราบนะครับเนาะจังหวัดอุบลราชธานีเฮานะครับ งัวแบบหลายครับเด้องัวงามหลายแฮงอยู่นี่ เปิดราคาแม่ลูกงัวหนุ่มงัวสาวมีหลายอยู่ครับ ข่าวๆก่อนนะครับเนาะ
เอามองไหนนี่บ่ครับ
เอาโอเคนะครับเด้อเดี๋ยวพาเบิ่งราคาเลยงาม เอาเปิด เปิดราคาตัวแรกนะครับเนาะ
ครับ
ตัวแรกแหกมัน
เป็นทายาทเอสพีเป็นทายาท เอส เค ห้าสองศูนย์ครับตัวนี้ นี่
เอาเอาใจเย็นใจเย็น เป็นทายาท เอส เค ห้าสองศูนย์ครับเนาะ
ครับ แม่สาวสองปีสมแล้วครับ
แม่สาวสองปี
สมแล้ว สมซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ผสมเรียบร้อย
ครับ
ผ่านรอบจักเดือนประมาณนี้
เพิ่งผสมไปครับ
หมอเพิ่งผสมไป
ครับ
แต่ยังไม่ได้รับประกันท้องครับตัวนี้
บ่ครับบ่ทันรับประกันครับ
ยังไม่ได้รับประกันท้อง
เป็นทายาท เอส เค ห้าสองศูนย์อายุประมาณสองปีนี่ครับ
อายุประมาณสองปีเพิ่งผสมไปใหม่ๆ
ครับ
เพิ่งถ่ายไปนะครับเด้อ
ของเราหาสองศูนย์หนึ่งเอสเคหาสองศูนย์
ทายาท เอส เค ห้าสองศูนย์ เป็นบราห์มันลูกผสมเนาะ
ร้อยห้าสิบห้าขึ้น
ความสูงประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับเนาะ
ครับ
ผสมซีไว้ศูนย์เก้าหกไว้
ครับ
<coughs> แต่ว่ายังบ่รับประกันท้องนะครับเนาะ
บ่ครับเพิ่งผสมไปได้บ่กี่มื้อครับ
อืมความสูงประมาณร้อยห้าสิบห้าบวก
ครับ
เปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้แปดสิบครับ
เปิดราคาไปแปดหมื่นครับเนาะ
ครับต่อรองได้อยู่
เป็นราคาห้องไว้เปิดราคาไปแปดหมื่น ต่อรองได้นะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าจังหน่อย ใจเย็นได้อหนู อืม เปิดราคาไปแปดหมื่น แดงงาม หนังหนาขาใหญ่อีก เป็นแม่สาว ยังยังบ่ได้ตอนนี้เนาะ
แม่สาวสองปีครับ
ยังบ่ผ่าน ประมาณสองปีเพิ่งสมครั้งแรก
ผสมแล้ว เปิดซิ่งเลยครับเทื่อแรกเลย
ครับ แต่ว่ายังบ่มั่นใจว่าติดหรือยังเนาะ
ยังครับเพิ่งผสมไปได้สี่หามื้อนี่ครับ
อืม
เบิ้งให้เบิ้งมาซูมเบิ้งใกล้ๆกันเลยครับนี่ความสูงครับ
ครับเอา ความสูงก็ประมาณร้อยห้าสิบ ประมาณร้อยห้าสิบอยู่เนาะ
ครับร้อยห้าสิบขึ้นแล้วเกือบร้อยหกสิบขึ้นแล้ว
ครับ ครับเนาะ เอาตัวแรกผ่านไปเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาตัวใดอีกเนาะครับ
นี่นี่นี่ตัวที่สองครับนี่
<coughs> ตัวที่สองนะครับเนาะ
ครับ เดี๋ยวเด้อ
ตัวที่สองนี่ก็เป็นงัวแม่สาวอยู่บ่
แม่สาวคือกันครับแม่สาว
แม่สาวท้องว่าง
ผสมแล้วคือกันครับพอสมพอคนตั้งครับ
ผสมแล้วแต่ แต่ยังบ่รับประกันเหมือนกัน
ยังครับ
อืม แม่สาวประมาณสองปีกันอยู่บ่
ครับประมาณนี้แหละ อืม
อ๋อ ใจเย็นใจเย็นเนาะ
พี่ลูกมาพี่
ต่อเนื่องเลยนะครับเด้อ
ในนี่เปิดไว้ สี่สิบแปดครับ
แม่สาวสองปีผสมแล้ว แต่ว่ายังบ่รับประกันท้อง
ยังครับ
ประมาณสองปี เปิดไว้สี่หมื่นแปดนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นแปดความสูงประมาณร้อยเท่าใดร้อยสี่สิบได้บ่
แม่สาว เดี๋ยว สิวัดให้เบิ่งเลยครับมันจะค่อยสิชั่ว
วัดเลยนะครับเนาะเอาแป๊บนึง
ยัง ร้อยห้าสิบได้อยู่ครับ
ประมาณร้อยห้าสิบนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้
สี่สิบห้าบวกไปห้าร้อยห้าสิบนี่แหละ
ครับเปิดไว้สี่หมื่นแปด
ครับ
แม่นบ่ ด้านหน้าเพิ่น เป็นแม่สาวพึ่งผสมแต่ว่ายังบ่รับประกันท้อง
ครับ สาวทองแรก
เป็นบราห์มัน ลูกผสมสาวท้องแรกคือกัน
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายจักหน่อย <coughs> เบิ่งขาครับเด้อขาแข้งหางกับผ่านมาตรฐานอยู่
ครับ
เครื่อง
ขาใหญ่
กกหาง
หนังหนา
หลังก็ ยาวเนี่ยอยู่โอเคอยู่ ผ่าน กกหาง เครื่อง
เรียบงาม
เล็บ งาม
หนางามหางนมขี้นมบ่มีติ่งบ่มีตอบ่มีหยังครับ
ครับ ฮะ
ดีเบิด
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับเนาะ
ครับเขาก็กำลังงามพอดีซ้ำนี่บ่ยาวบ่สั้น
ครับ เหลือแต่ ยังบ่ยังลุ้นกันว่าสิติดบ่ติดแค่นั้นเนาะ
ครับ สาวทองแรก
ผสมหลอดเบิดนะครับเนาะพวกนี้
ครับผสมหลอดเบิด
เอา
ตัวนี้ผสมพอหุ่นตันครับตัวนั้นผสมเป็นพอซีวายศูนย์เก้าหก
พ่อหุ่นตัน ต้นนั้นสี่ไว้ศูนย์เก้าหก
ครับ
มีใบมีหยังเบิดนะครับเนาะ
มีครับมี
เอา
ถ้าผ่านสองรอบสามรอบนี่คือรับประกันทองมีใบมีหยังทุกอย่างนะครับ
ครับ เอา
พิมพ์เบอร์โทรไว้บ่ครับ
มีอีกบ่
นี่ครับตัวหนึ่ง
คือตัวนั้น เอาเอาสองตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับ
เอาเอาบอกเบอร์โทรเลยก็ได้เอา
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์
แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าครับเนาะ
ครับแล้วก็มีรถพร้อมส่งงัวนำเลยครับนั่น
มีรถพร้อมส่งนำครับเนาะ
บริการครับบริการส่งงัวคือกัน
บริการส่ง
เขตอำเภอเดชน้ำยืนบุญทลิก
เอา
สำโรงครับ
เขตส่งประมาณ
อำเภอเดช สำโรงบุญทลิกน่าจะรวยน้ำคุณน้ำยืนไปเบิดครับ
แต่การในอุบลทางนี่ส่งเวิร์ดนะครับเนาะ
โซนทั้งนี้แม่นเบิดเลยครับแม่น
ต่อรองกันได้นะครับราคา
ครับราคาก็ตามระยะทางครับ
ครับโอเค
คิดตามระยะทาง ราคาส่ง
ครับ
นี่แหละครับเบอร์โทรก็ตามนั่นแหละครับ
เอา ตามนั้นเนาะ
ครับ
มีรถบริการส่ง
มีรถบริการส่งงัวนำครับ
หัวสาวงามๆนะครับเด้อเอา
ครับ
เบิ่งอีกอีกโคมหนึ่งนะครับเด้อเป็นแม่ลูก
เออลูกมันไปไหม
แม่แม่ลูกเพิ่นน่ะ เอาถ่ายลูกเพิ่นถ่ายแม่ โคมนี่เปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะครับ
แปดหมื่นห้า
แม่ลูกเดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ
นี่ครับลูกโอ้ยลูกที่ไว้
ลูกสี่ไว้ศูนย์เก้าหกบ่
แม่น
มีใบมีหยังคือกันเนาะ มีบ่
ใบมันก็เสียแล้วปัน
บ่เอาเบิ่งแม่นก่อนก็ได้
เออใบมันก็ ยังแต่ใบตัวนี้ที่นี่
ใบสมไหม
อ๋อ ท้องท้องบ่หรือยัง
วันที่สามพัน
อ๋อวันที่สามนี่ผ่านรอบ
เอ่อที่สามเมษาพันรอบแรก
แม่ลูกเปิดไว้แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าครับเนาะ ลูกที่ตอนแรกของเพิ่นเนาะครับนี่
ลูกตัวที่สอง
ลูกที่สองในท้องนี่สิบ่
ที่สองในท้อง
อ๋อลูกที่สองในท้อง อ๋อลูกที่สองในท้อง
ครับ
ร้อยห้าสิบบวกคือกันครับ
<coughs> ความสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกนะครับเนาะตัวนี้
แอนไปหาร้อยหกสิบ
ลูกที่สองอยู่ในท้องแต่ว่ายังบ่รับประกันท้องครับเนาะ
ยังบ่รับประกันครับ
ครับอืม
เพราะว่ามันต้องสามรอบผ่านจึง
ครับ
รับประกันได้
หนังหนาขาใหญ่คือกันเนาะครับเนาะงวดประมาณจักปีเนาะครับนี่
ตัวนี้ก็ประมาณว่าสิเข้า ห้าปีแล้วล่ะ
อ๋องวดประมาณห้าปีเนาะครับเนาะ ลูกที่สองอยู่ในท้อง เบื้องท้ายเบื้อง หางเบื้องนะครับกกหางขา สายนม ลูกเพิ่นได้จักปีเนาะครับประมาณ
ลูกสิบเดือน
ประมาณสิบเดือนครับลูกเพิ่น โอ้กกหางเครื่องใหญ่ เปิดไปแปดหมื่นหาเนาะครับเนาะเป็นบราห์มันลูกผสมกันเนาะครับเนาะ
ครับบามันลูกผสม
ลูกเพิ่นเป็นอันลูกของซีไว
ซีไว้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
อ๋ออ๋อ อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าอีกจักหน่อยหนึ่งครับ แปดหมื่นหา
หน้าสวย
ราคาต่อรองได้นะครับเนาะ
ได้ครับผม
เป็นราคาห้องไว้แปดหมื่นหา
ครับ
เบิ่งบรรยากาศงัวเพิ่นเร็วเพิ่นก็ขายทุกตัวนะครับ
หนังหนาขาใหญ่ ครับ สุดยอดเลย
อืมอืมดูเพิ่มเป็นหนัง
ความสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกนะครับเนาะ
ครับผม
หนังหนาขาใหญ่ตัวงามๆ
ไปเอาลูกมันนำเนี่ย
ลูกคนก็มามาหาแม่นะครับเนาะเอาเบิ่งลูกคน
บ่มันไปวนกัน
มักหยอกลูกมักหยอก
แม่ลูกแปดหมื่นหา ต่อรองได้อีก
เพิ่นเบิ่ง
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหก
สี่ไว้ศูนย์เก้าหก
อ๋อยังบ่ได้เจาะนะครับเนาะยังบ่ได้เฮ็ดจมูก
แข้งขาไง
ยังครับ ธรรมศาสตร์เลยเขาก็บ่ได้เฮ็ด
อ๋อหัวสิบเดือนนะครับเนาะเป็นตัวเถิกเนาะลูกไส้เพิ่น กกหางใหญ่ หัวสิบเดือนก็ ความสูงลูกประมาณร้อยสี่สิบทั้งหมดนี่ หรือสามสิบห้า สามห้าบ่ หรือเศร้า
ร้อยสามสิบขึ้นครับ
ประมาณร้อยสามสิบนะครับเนาะ หัวสิบเดือนลูกไส้เพิ่น แม่ลูกงามๆนะครับเด้อ สมเหตุสมผลอยู่ตัวนี้เนาะ มีตัวใดเปิดราคาอีกบ่ครับนี่ มีบ่
มีอยู่บ่ถ่ายบรรยากาศเพิ่นเบิ่งในประเทศ
อ๋อ บรรยากาศในของเนาะอ๋อ
ผู้เพิ่นมัก แม่น
สนใจขายเบิด
ขายเบิดทุกตัวแหล้วครับที่นี่บ่ได้เบิ่งนะ
ขายบ่ทุกตัวนะครับเพิ่นว่า
เปิดเบิดทุกตัว มาบอกราคาเพิ่นแหน่
พวกนั้น หาเงินสองตัว
พวกนี้ห้าหมื่น
สองตัวนี่ห้าหมื่นนะครับเนาะ
เออ
เป็นงัว งัวบ้านจักเดือนเนาะครับนี่แม่ลูกกันบ่นี่
แม่แม่ลูก
แม่ลูก
อ๋อแม่ไทย
แม่ลูกลูกแม่
แม่ไทย ไทยไง
ลูกแม่ แม่ลูกอยู่ในคอกม้วนนี่ขายเบิดราคาทุกตัวนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ขายกัน
หาหมื่นหาพี่ลูกตัวแม่
อ๋อ
ดูเนาะ
หาหมื่นหากันตัวนี้ แม่ลูก
ที่ลูกมันตัวนี้
ตัวนี้
ครับลูกมัน
ลูกของตัวนี้ <laughs>
มันไปอยู่น้ำกัน
เริ่มสับสนครับเนาะเริ่มหลายตัว <laughs> อ๋อว่านี่เป็นอันลูกผสมบามันเอ้ยบาซินบ่หูยาวเนี่ย
แม่นแม่น
ตัวนี้บะสมผสมบาซิน
อืมเป็นผสมโตบ่ครับแบบนี้
ตัวนี้ผสมโต
อ๋ออ๋อเบิ่งบรรยากาศโดยรวมนะครับเนาะของขอก
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทายาทพริกแดง
ครับอืม
อันงัวกลางแล้วบ่บ่
แป๊บหนึ่งครับเด้อเมื่อนี้ก็เปิดราคากันครับนี่
แม่นครับ
ตัวนี้
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเป็น
เอ้ยมีมีมีโคมแม่ลูกอยู่เพิ่นก็สิเปิดคือกันครับตอนนี้
งวดจักปีนะครับนี่ แม่สาวบ่
ตัวนี้สองปี
มาจับให้เพิ่นเนี่ย
สองปีกว่า
สองปี แต่ว่ายังไม่ได้สมครับนี่
ยังครับ
อ๋องวดสองปี
ตัวนั้น
เพิ่นไปจับทางดังใส่
ตัวนั้นเขาแยกลูกมันไป
อ๋อมีความสูงประมาณร้อยร้อยห้าสิบอยู่มั้งเนาะ
ครับ
ประมาณร้อยห้าสิบอยู่เนาะหลายโคมแต่ว่าตัวที่เปิดไปก่อนๆนี่ก็คือโคมที่ที่เด็ดเพิ่นนะครับ สนใจใครสนใจก็เอาเลย ปล่อยเลย
ให้เบอร์โทรเพิ่นที่ล่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับเด้อตัวนี้ก็ปล่อยเท่าไหร่นะครับนี่
ตัวนี้
อีกตัวหนึ่งให้ขอบ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นหาราคาห้องไว้ด้วยกัน
สมท้องแม่นบ่ตัวนี้
ผมพันเนี่ยเดือนเดือนสองสิเข้าล่ะ
อ๋อสมพานเรียบร้อย
รอบสองสิเข้าล่ะ
สี่หมื่นหาห้องไว้แต่ว่าอันท้องหรือยังนี่รับประกันอยู่บ่
ก็บ่ทันรับประกันเพราะว่างัวงัวรุ่นนี้มันต้องสามสามรอบผ่าน
ยังบ่รับประกัน สามรอบเนาะยังบ่รับประกันท้องเนาะเนาะ
อ่า
สมตัวใดไว้เนาะครับตัวนี้
ผม ซี วาย สองศูนย์ห้า
ที่ไว้สองจุดห้านี่บ่
สองห้าศูนย์บอก
เอส เค สองห้าศูนย์เนี่ยจะเป็น
เออ S S K
เอ ส เค
เคห้าสองศูนย์
สองห้าศูนย์
เอสเคห้าสองศูนย์
S K สองห้าศูนย์
เคห้าสองศูนย์
ว่า
เอส เค ห้าสองศูนย์ครับเนาะเอา
ห้าสองศูนย์นี่นะมันสับสน
งัวกับประมาณร้อยห้าสิบบวกอยู่ครับ แต่ละตัวงัวแม่พันธุ์อยู่นี่ก็ได้เอา
มาเบิ่งได้ครับมีหลายตัว
งาม เบอร์โทรได้เท่าไหร่ครับเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์เก้าหก
จำได้ปะ ศูนย์เก้าหก
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
ห้าสี่เจ็ดแปด
ห้าสี่เจ็ดแปดนะครับเนาะ
ครับผม
พ่อหยังเนาะครับ
พ่อบัวเลี้ยง
พ่อบัวเลี้ยงครับเนาะ
ครับผม
เอาบรรยากาศขอกก็งามๆหลายๆแล้วครับเนาะหัวหลายมีตัวได้เสริมอยู่บ่ครับนี่
คุณครับแม่ลูก
เอาอีกโคมหนึ่งนะครับเด้อเป็นแม่ลูก แม่ไทยกลางนะครับเนาะ
แม่ไทยกลางครับ
ครับ
ลูกคุณครับ ลูกสาวเพิ่นอยู่พุ่น
อ๋อเอาตัวนี้แม่เพิ่นนะครับเด้อ
ลูกตัวที่สองอยู่ในท้องแล้วมั้งเพิ่นสม
แม่น
ลูกตัว
แล้วบ่แม่น
อันนี้ลูกแรกของเพิ่นเนาะตัวนั้น แต่ว่าลูกที่สองสมสมจะได้จักเดือนนะพ่อ
ผมน่ะ
ลูกเพิ่นจักเดือนเนาะครับนะ
หาหกเดือนนี่ละมั้ง
ลูกประมาณหาหกเดือนนะครับเนาะ
แม่นมันกินนมอยู่
เป็นตัวแม่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับ
อ๋อเป็นลูกแม่สาว
ครับ นี่ล่ะลูกตัวแรกเพิ่นลูกตัวสองในท้องนี่แหละ
อ๋อ ลูกตัวสองอยู่ในท้อง แต่ว่ายังบ่รับประกันเนาะ
แม่น
ก็ว่าท่านหูบ่ได้
บัวครับ
ยังบ่รับประกันเอา
ผสมแล้ว
ลูกที่สองในท้อง
เอ๊ะ
เพิ่งผสมนะครับเพราะว่าลูกมันก็ยังน้อยอยู่ตัวแรก
พึ่ง ครับพึ่งผสมเนาะ
ครับ
เบิ่งถ่ายไว้นะครับ ตัวนี้เป็นงัวไทยกลางเฮา
ราคาก็เปิดไว้ซ้ำว่านะครับต่อรองได้มาเบิ่งเอา
จะมา
พิกัดกะ
ยัง
บ้านหนองเห็ดอมตำบลสระสมิงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวว่าอันว่าต่อรองกันนะครับ
อำเภอวารินจังหวัดอุบล
เปิดไว้ห้าหมื่นห้า แม่นบ่พอ
ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสาม
บ่ปานนั้นดอก
ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
แม่น
ต่อรองได้หลายตัวนี้เนี่ยมึง
ต่อได้หลาย มาเบิ่งเอา
<laughs> ครับงามๆอีกโคมหนึ่งนะครับแม่ลูก อ่าต่อรองเลย
นะครับลูกเพิ่น งัวสิส่วนน้องนี่นั่น
ตัวนี้พวก
ความสูงประมาณร้อยร้อยสี่สิบได้ป่ะนี่
ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
ร้อยสี่สิบครับ
ความสูงแม่เพิ่น ลูกแรก แต่ว่าลูกที่สองอยู่ในท้องยังบ่รับประกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่น
นี่ลูกลูกสาวเพิ่น
สิบหล่อมาใส่รถ นี่นะ
ลูกสาวเพิ่นครับพ่อ
สิบหล่อมาใส่เลย
<laughs>
หลายตัวปาน
ตัวนี้นี่ทายาทพริกแดงครับนี่
ครับ อืม
แต่ว่าเป็นลูกเถิก
นี่ของแท้นี่
ตัวนี้ขายกันอยู่บ่
บ่บ่ทันว่าครับบ่ทันว่าดอก
ใคร
บ่เอาถ่ายถ่ายไว้ซื้อแต่ว่าพอยังไม่ได้ขาย
แม่นเอาเอา
นั่นแม่เพิ่นนั่น
เอาเอาไปเพิ่นส้มแน่บัดหามีผู้เพิ่นมัก
ครับ
เออ
นะทายาทพริกแดง
งามๆ ทายาทพริกแดงนะครับเนาะตัวนี้
ครับ
อันนี้แม่ลูกคือกัน แต่ว่ายังบ่ปล่อยราคา
แม่น ย่างย่างอยู่ครับย่างบ่ทันปล่อยให้ลูกมันใหญ่กว่านี้ก่อนจังหน่อย
ยังบ่เปิด คุณพ่อเพิ่นยังบ่เปิดนะครับเนาะเป็นตัวผู้นะครับ ลูกพริกแดง
แม่ผสมไปแล้วผ่านไปแล้วรอบหนึงแล้วมั้ง
ครับอืมพริกแดงนี่งามเว้ย
เป็นแล้ว
เพิ่งแล้วตัวนี้
ลูกที่สองในท้องคือกันครับแม่นี่
ครับ ลูกพริกแดงงามแห้งตัวนี้
งามแฮง
ทายาทพริกแดงครับตัวนี้
แต่หางยังบ่ยาวปานใดเนาะ
แดงบ่ด่างพ่อเม็ด
อีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวก็ยาวหรอกจังหน่อย
ครับ
พริกแดงอีดีครับตัวนี้
ทายาทพริกแดงสมเองก็มือ
มีใบ มีใบมีหยังนะครับเนาะตัวนี้
มีครับ
อืม
ได้ผสมกับนี่
ใบสมมีเบิด
ครับ ในทองยังบ่รับประกันอีกตัวนั้น
ย่างย่างครับย่าง
แต่ว่ายังบ่ได้เปิดราคาเนาะเนาะ
ครับ
แต่มันหางาม ลูกพริกแดง
ทายาทพริกแดง
ปล่อยไปยัก สามเดือนหกเดือน
เพิ่นว่าจะได้แปดหมื่นจังสิขายจังสิขายเพิ่นว่า
อ๋อ
ก็สิทาไปอีกประมาณหกเจ็ดเดือนพุ่นละ
บ่ทันใหญ่นะครับจังสิขายให้ทายเบิ่งก็ได้
ครับพ่อ
เอาให้เพิ่นเบิ่งก่อนหามีผู้เพิ่นมักนะ
อืม ครับ แต่ว่ายังบ่เปิดราคา
ย่างครับย่าง
ถ้าให้ลูกชายใหญ่ก่อนจักหน่อยโอ้ย
ให้ให้ให้ส้มมือซื่อ
เอามาให้สม
แต่ว่าแดงงาม
แดงสมเองกับมือครับนี่
ครับเครื่องแดงเครื่องขา
ก็มือได้นี่สมแท้ได้นี่
แดงได้เบิดครับนี่
ขา
สะบือทองบ่มีด่างบ่มีหยังเลยครับแดง
ครับโอ้
แดงทุกจุด
แดงทุกจุดเลยด้านหน้านี่จักหน่อย
แดงทุกตัวคือเขาว่านะลูกพริกแดงนี่เบิ่งหน้าครับคุณ
ครับ
หน้าบึกแห้ง้
โอ <laughs> สุดยอดงาม
อนาคตพอพันธุ์ใดหรอก
ครับ
งัวน้อยเพิ่งนี่แปดเดือนเก้าเดือน
อืม
มาบ่ทันใหญ่
ขายจัก จัก
ถ่ายจะเข้าจังหน่อยก่อนอดใจรอ
จักข้าว
นั่นน่ะ
สักครู่
ครับ
แม่นั่นน่ะแม่เพิ่น
อืม อันนี้เบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรของ
ครับศูนย์เก้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งเก้าเนี่ย
เบอร์เบอร์เดียวกันนี่ล่ะ เอาเบอร์นี้ก็ได้
อ๋อ ครับ
เพราะอันอยู่นำกัน
โอเค เบอร์เดียวกันเนาะเนาะเอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
เข้าไปบัด
จักหน่อยเอาโอเคครับ
อันขอก็ได้
เอาพาชมอีกคอกหนึ่งนะครับเนาะ
เอาจูงมาแดดพี่ มันจังเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ย
ยังสีแดงๆแน่นี่ครับเนาะ
จังแดงแดง
ดีครับ
ตัวนี้เป็น แม่สาวบ่ครับหรือมีลูกแล้ว
นั่นเลยครับลูกมัน
อ๋อลูกใหญ่เนาะ
แม่ลูกลูกแรกมันล่ะ
นี่เดี๋ยวลูกย่างน้ำกุ
อ๋อลูกแรก
ลูกแรก
เปิดราคาไปใช้เนาะครับพ่อนี่
นะ
แม่ลูกโคมนี่
ว่าเหนียวมาพอมาเจ็ดหมื่น
บอบอราคาเปิดไหมพ่อ
นะ
ราคาขายไหม
สิขายไรปานไหน
หัว
มันเป็นราคาเอามา
ไปเสียบแขนถึงแล้ว เนี่ยลูกมันใหญ่
เอา
ลูกเถิก
ราคาเท่าไหร่เนาะพ่อเอาผมจะได้บอกถือ
เอาแสนหนึ่งบาห้องแสนหนึ่งต่อรองได้อยู่ว่าสามารถแสนหนึ่ง
ห้อง ห้องแสนหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เออ
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกลูกบักตัวใหญ่นะครับเด้อ
และแม่ลูกเนี่ย ลูกมันก็ได้หกเจ็ดเดือนผลเลย
ลูกเถิก
ลูกเถิกหกเจ็ดเดือนเอานี่
เออ
หันหน้ามาเบิ้ง
ร้านน่ะมาดูกล้องเว้ย
ลูกประมาณ ประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับเนาะ
อ่า
ความสูงประมาณร้อยสี่สิบ
สามสิบห้าน่าจะถึง
ร้อยสามสิบห้านาะครับเนาะ เป็นลูกตัวเถิกเนาะครับเนาะเอาเบิ้งแม่เพิ่นนะครับเด้อ แม่ลูกในห้องไว้แสนหนึ่งพอดีเนาะพ่อเนาะ
แม่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิวัดแม่นให้เบิ่ง
แม่ลูกห้องไว้แสนหนึ่งพอดี
สมแล้วล่ะแม่มันก็ละ
แม่ก็สมแหละแต่ว่ายังบ่รับประกันท้องเนาะครับเนาะ
เออยังอยู่เพราะว่าเดือนก็บ่ทันสิ้นอยู่
ยังบ่รับประกันเนาะครับเนาะ
แม่ร้อยหกสิบครับ
ความสูงแม่ประมาณร้อยหกสิบเนาะครับเนาะ
แม่น
เบื้องด้านหน้าเพิ่นนะครับเด้อ เป็นลูกที่สองในท้องแต่ว่ายังบ่บ่รับประกันเนาะพ่อเนาะ
เออเออเออยังอยู่
สมตัวใดไปเนาะครับในท้อง
ผสมอ่า
สมโตบ่
สมบ่สมสมเทียม
สมหลอด จำ
รุ่นบามันนี่ล่ะสีแดงแฟดรุ่นบามัน
อ๋อ แต่ว่าในท้องนี่ยังบ่รู้ว่าพ่อใดเนาะ
ครับ
ยังบ่แน่ใจแต่ว่าสมหลอด
เพิ่นสมหลอดบ่
สมหลอด
สมหลอด
สมหลอดแต่ว่ายัง
รุ่นพันนะรุ่นแบบ
<laughs> ลืม
เออ
บามัน
ซื้อ
ผู้เฒ่าเลี้ยงงัว
<laughs> ครับเอาผู้เฒ่าเรียกว่าลืมซื้อ
แม่น
พอพันว่าเป็นยังครับเอา
สมหลอดแล้วครับ
สมหลอด
สมหลอด
มีใบทุกตัวล่ะสมอยู่นี่
ครับมีใบทุกตัวเนาะครับเนาะ
สมเบิด
เพิ่นหังบ่ฮู้ชื่อมัน
ความสูงประมาณร้อยหกสิบ
ครับร้อยหกสิบได้
แข้งขาใหญ่ลูกที่หนึ่งเป็นตัวเถิกเนาะครับเนาะ
ตัวที่สองในท้อง
ตัวที่สองอยู่ในท้อง ห้องไว้แสนหนึ่งพอดีเนาะครับเนาะ
เออห้องแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งต่อรองได้เพิ่นว่า
ราคาห้องแสนหนึ่ง ต่อรองได้
เดี๋ยวหน่อยเอาหลายเท่าไรก็จะค่อยมาคุยกัน
อืม
ต่อรองได้หลายอยู่เพิ่นว่า
โทรมาคุยโทรมาถามกันได้
แข้งขาก็ดีนะครับเนาะ
ดี
เครื่องดี
ขาแข็งดีเบิดบ่มีถูกมีถืออืม
กกหาง ขาแข็งนม หลังยาว หนังหนาขาใหญ่
นั่งนาดีงัวแม่
ลูกมันกินนมอยู่บ่นี่
กิน
นมก็
ลูกยังกินนมอยู่ครับ
กินก็กินห้างนี่กินมื้อเช้าแต่เช้าที่จะมานมเพิ่นเหี่ยว
อืม อ๋อนมลูกก็ยังกินนมอยู่
ลูกยังกินนมอยู่
เออมันก็กินห้างนั่นแหละลูกมันไงล่ะ
ครับ
จังว่ามันจ่อยดิลูกมันกินนม
อืม ครับ
ทีนี้อ้วนแล้วบอกให้แยกลูกมันออกแล้ว แม่มันจังบ่จอยแล้วว่ะ
มันก็
โอ้
มันก็ถึงเวลาแยกนะพ่อผมว่า
เออมันมันมันพอแยกแล้ว
ครับเพราะว่าลูกมันก็ใหญ่ล่ะ
เออลูกซ้ำนี่มันแยกออกอยู่แต่มันแล้ว
ครับ
ผลพ่อก็หัวหารนี่เพิ่นมันก็ไปกินของเพิ่นอยู่พุ่น
อืม
แม่มันสิบ่จอยลงแห้ง
ครับเปิดเฉพาะแม่ลูกนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาโอเคเบอร์โทรเดี๋ยวพิมพ์ให้นะครับเนาะ
ครับครับ เมื่อนั้นในคลองนี่ขายอยู่บ่
เอา บรรยากาศคอก
ไป กัน
ขาย
เอายางมันขาวๆ
ขายขายกับไปจูงมาให้เพิ่นเบิ่ง
แม่แม่น่ะ <coughs> แม่เลี้ยง
อันนี้ลูกไส้เพิ่นครับเนาะเอา
จูงออกมาให้เพิ่นเบิ่ง
เอาโคมนี่ก็ผ่านไปก่อนเนาะเดี๋ยวเบิ่งอีกตัวนึงเนาะ
ตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
อ่า
อัน
แม่นี่
ตัวนี้ไม่มีลูกบ่
ตัวนี้มัน ลูกเขาขายออก
เขาขายลูกมัน
อ๋อแยกลูกไปแล้ว
ตัวนี้งัวแยกลูกครับ
ครับ พอกับมาสมวันที่สอง
อ๋อเพิ่งสมใหม่นะครับเนาะ
มันกับเบิ้นถึงเดือน
งัวจักปีเนาะครับตัวนี้
เบิ้นถึงเดือน
งัวเขาก็ได้ลูกตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียว
อ๋อลูกตัวเดียวกำลังกำลังสมใหม่
ลูกตัวที่สองในท้อง
อืม
อ๋อวัดความสูงเบิ่ง
สมบางวันที่สอง
ร้อยห้าสิบได้อยู่ครับ
ประมาณร้อยห้าสิบเนาะเนาะความสูง สมในท้องแต่ว่ายังบ่รับประกันท้องเนาะครับเนาะ
อ่าเพราะว่ามันบ่ทันถึงเดือนอยู่นะ
ครับเอาเบิ่งด้านหน้าจักหน่อย
สมวันที่สองเดือนมันหันเดือนนี้แหละ
ครับเป็นบราห์มันลูกผสมกันเนาะพ่อเนาะ
เออบามัน
โอ้นี่ตัวงามๆนะครับเนาะใหญ่ๆ เอาเบิ่งด้านนี้จักหน่อยงามๆเลย
งัวลูกที่สองในท้อง
สีแดง หนังหนาขาใหญ่อีกตัวหนึ่งงามๆหางพ่วงหางโอ้ยลากเพื่อนเลย
หางกันสุดยอด
หางก็สุดยอดเลย ครับโอ้เครื่องดีหาง กกหางก็ใหญ่ เปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะพ่อตัวนี้เอา ราคาขายเห็นไหมพ่อราคาห้องไว้
ใส่หาอยู่
ห้องหาหมื่น
ห้องหารถแต่ว่าต่อรองได้อยู่
ห้องหาหมื่น ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
เออแต่เป็นห้องห้องห้องหานี่ละ
ราคาห้องราคาต่อรองกับต่อรองได้หลายเนาะครับเนาะ
ห้องหาเพียง
ต่อได้หลาย
ต่อได้หลายอยู่
อืมห้องหลายๆมันพูดคุยกันได้นะ
<laughs> แต่ว่ายังบ่รับประกันท้อง ยังบ่รับประกันท้องเนาะครับเนาะ
ยังครับยังยังเพิ่งผสมไปครับ
มีบริการ
ผสมมันบ่บ่ถึงเดือนอยู่
มีบริการส่งทั่วไอ้จังหวัดอุบลเฮาเนาะครับเนาะ
วันที่สองจังสิถึงเดือน
ครับครับส่ง
แม่น
ส่งทั่ว
ซื้ออยู่นี่มีรถส่งพร้อมฮอดบ้าน
มีรถส่งพร้อมฮอดบ้าน
ครับ
ราคาก็ต่อรองกันได้
ราคาก็คุยกันได้ครับ
ครับราคาจะคุยกันได้
ครับ
เบิ่งกกหางนะครับเนาะ
ราคา
กกหางไงโค่นหางไง
ก็หางใหญ่เลย
หางไงหางเงาครับเบิ่งพี่
หางใหญ่หางยาว
คุณดูว่าขี้ดินเนาะ
อืมหางมกง่วงนี่หางมก
ลากผืนเลยเอ้า
แม่น
งาม
บ่ดื้อครับ
บ่ดื้ออีก ลูกที่สองในท้องแต่ยังบ่รับประกันนะครับเนาะยังบ่
แม่นครับ
อ่า
ครบเดือนปานใดเนาะพ่อเนาะ
บ่ทันครบเดือนมันที่สองจังสี่เดือนหนึ่ง
ครับ มันที่สองยังครบเดือนหนึ่ง
เพราะว่าสมมันที่สอง
ครับเอา
อีนม
สมพ่อได้ไปนอนนี่ จำได้บ่
เดียวกัน สมพอเดียวกัน
สม
สมพ่อหลอดแต่ว่า
สมหลอด
พ่อเรา
หากบ่ฮู้จักพอมัน
<laughs> พ่อเรา
หมอเขาสมให้เพิ่นก็บ่ฮู้จักชื่อมันมันชื่อเว้ายากเพิ่นก็จำบ่ได้ผู้เฒ่าเนาะ
ครับ อ๋อ ผู้เฒ่าเนาะแต่ว่าคันเก็บใบไว้ก็ดีเนาะ
มีครับมีมีมีใบสมมี
มีใบทุกโตเนาะครับเนาะ
มีทุกตัว
อ๋อเอาเพียงแต่มันยังบ่ถึงรอบเนาะครับเนาะ
สมสายเลือดบราห์มันนี่แหละครับ
ครับสายเลือด
ตระกูล ซี วาย ตระกูล เอส เคนี่แหละ
แต่ กูนี่แหละเนาะ
ครับ
มีใบอยู่เนาะครับเนาะ
มีครับมีมีใบสมทุกตัว
เอาบัดนั้นจังเบิ่งใบอีกเทื่อนึง ใครสนใจก็
ติดต่อได้ครับ
โทรมาติดต่อได้เอา งามๆเป็นงัว ลูกแรกลูกที่สองในท้องแต่ว่า
แม่นครับ
ก็รอลุ้นกันเนาะครับเนาะเอา
ติดตามตอนต่อไปล่ะว่าจะเป็นยังไง
ติดตามตอนต่อไป <laughs> ต่อรองได้หลาย
ต่อรองได้หลายครับห้องมีรถส่งฮอดบ้าน
ครับอืม
ราคาขนส่งราคางัวก็จังคุยกันอีกเทื่อนึง
ครับ บรรยากาศโดยรวมก็เอา
นี่นะครับ คอกบ้านๆก็จังซี่ละ
มันบ้านเย็นสบาย
บรรยากาศบ้านๆ
<laughs> คอกสางแล้วใหม่ๆ
มันก็ไว้ไม่คอกไม่รักหรอกคุ้ม
ตัวนั้นมีคอกมีรักเพิ่นบ่ขายตัวนั้น
ครับ
ผมอยู่หันตัวตัวอื่นขายตัวอื่นเอา
ครับ ครับ เอา คลิปนี้ก็จบไปประมาณนี้ก่อนนะพ่อเนาะ
เออ
ติดตามก็สนใจก็โทรมาเลยนะครับเนาะเอาโอเคครับ สวัสดีครับ